เมื่อ 3,000 ปีที่ผ่านมา อิสยาห์ผู้พยากรณ์ชาวอิสราเอลได้รับการเปิดเผยจากพระเจ้าว่า จะมีสาวพรหมจารีคนหนึ่งจะให้กำเนิดทารก และทารกนี้จะเป็นพระผู้ช่วยให้คนอิสราเอลและมวลมนุษยชาติพ้นจากบาป ชื่อของท่านคือที่ปรึกษามหัศจรรย์ แพทย์ผู้ประเสริฐ พระเจ้าทรงฤทธานุภาพ พระบิดาผู้ทรงดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์ และกษัตริย์แห่งสันติภาพบนแผ่นดินโลก ที่พระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์สิ่งทั้งมวลบนแผ่นดินโลกนี้ แสงอาทิตย์ยังคงส่องสว่างในกลางวันแก่มนุษย์ แสงจันทร์พระองค์ก็ยังคงให้สาดส่องในยามค่ำคืนกับมวลมนุษย์ด้วยความรัก จากคำทำนายโดยอิสยาห์นั้นเกิดขึ้นจริงในอีกเกือบพันปีต่อมา พระเยซูทรงถือกำเนิดจากหญิงพรหมจารีชื่อมารี พระเยซูผู้ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า ทรงกำเนิดเป็นมนุษย์ และสถิตอยู่กับมนุษย์ พระองค์ทรงเป็นเหมือนเราทุกอย่าง แต่พระองค์ไม่ทรงมีบาปเลย เราทั้งหลายมาร่วมรำลึกถึงเหตุการณ์คืนแห่งความรัก ที่ทั้งบนแผ่นดินสวรรค์และแผ่นดินโลก ต่างเฉลิมฉลองชื่นชมยินดี เป็นไปตามคำพยากรณ์น่าอัศจรรย์ที่สุด ที่คนกลุ่มแรกทราบข่าวดีเรื่องการประสูติของพระผู้ไถ่คือคนเลี้ยงแกะ ชนผู้เล็กน้อยที่สุด โดยผู้แจ้งข่าวแก่เขาคือเหล่าทูตสวรรค์ เมื่อคนเลี้ยงแกะได้ยินข่าวดีจากทูตสวรรค์ ก็รีบไปตามหาที่บังเกิดพระเยซูกุมารน้อย นอกจากคนเลี้ยงแกะแล้ว ยังมีผู้มีวิชาอาคมเป็นสามนักปราชญ์ได้สังเกตเห็นดาวประหลาดบนท้องฟ้า และศึกษาตำราในอดีตจึงทราบว่า พระผู้ไถ่ได้มาบังเกิดแล้วตามคำพยากรณ์ ในข่าวประเสริฐที่พระผู้ไถ่ไถ่เราจากบาปได้มาบังเกิด พระเยซูได้มาบังเกิด พระองค์ทรงเติบโตเป็นปุถุชนคนธรรมดา นั่นทำให้เรารู้ว่า พระองค์รับรู้ได้ด้วยพระองค์เองว่าเรามีปัญหาสิ่งใดในชีวิต และสามารถช่วยเราได้ทุกสถานการณ์ของปัญหา ใครมีปัญหา ใครที่มีความเจ็บป่วย ใครที่ไม่รู้ว่าสุดท้ายของชีวิตจะขึ้นสวรรค์หรือลงไปสู่บึงไฟนรก นามเดียวเยซูช่วยคุณได้ ในวันนี้พระเยซูเจ้ายังคงเป็นเหมือนเดิม วันวานที่พ้นผ่าน ทุกๆวันนี้และต่อไปเป็นนิจการ มนุษย์ทั้งหลายเอ๋ย บรรดาผู้ที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยและเป็นสุข เรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลายแล้ว สันติของเราที่ให้แก่ท่านนั้น เราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้ อย่าให้ใจของท่านวิตกและอย่ากลัวเลย พระวิญญาณบริสุทธิ์จะสถิตอยู่กับท่านทั้งหลาย เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายจนกว่าจะสิ้นยุค